สวัสดีครับ วันนี้นะครับเทวา มีอาการเทวาโพสต์เฟซบุ๊กเทวาเรื่อง โควิดนะครับพอดีเช้านี้มีนอนอยู่มี ไฟแนนซ์ทางธนาคาร ไทยพาณิชย์โทรมา พอ ทางผม มีต้องพ้นกับเขาอะแล้วเราต่างผมก็ได้ไปเดินเรื่องตั้งแต่ประมาณ20 วันที่แล้ว ทางธนาคารก็บอกว่าจะติดต่อกลับมา ผมรอแล้วรอแล้วก็ไม่ติดต่อกลับมา แต่วันนี้ก็ว่าเช้าก็โทรกลับมา แต่ไม่ใช่เรื่องปรับโครงสร้างนี้เป็นการทวงถามหนี้โดยที่ว่ากลาง เดือนไม่ถึง10 วัน ครับโทรมาถามแล้ว นี่หรือครับ ไทยช่วยไทยครับ ผมฝากนะครับอันนี้ความรู้สึกผมนะความคิดเห็นนะครับ ซึ่ง ท่านนายก และก็ฝ่ายนายก การคลังนะครับผมก็ไม่รู้ว่าก็เรียกว่าปันหรือ และไฟแนนซ์ ต่างๆนะครับธนาคารต่างๆแล้วก็ เหมือนเป็นถึงผู้ว่าการกับธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ ที่อื่นไม่รู้นะครับแต่ว่าที่จังหวัดภูเก็ตผลกระทบโดยตรงเกี่ยวกับ การท่องเที่ยว เช่น รถเช่ารถตู้รถทัวร์ แท็กซี่ห้างร้าน ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ผลกระทบแรกตอนนี้ที่มีปัญหาคือ รายจ่าย เท่าเดิมหรือว่าเพิ่มแต่ รายได้นะครับ ลด หรือไม่มีกันเสียด้วยซ้ำสำหรับบางคนเพราะว่า อะไรครับปัญหาการ เกี่ยวกับไมโครวิดไหมครับ ถ้าไม่ใช่ไหมครับท่านนายก เลยพวกเราจะเอาตังค์ที่ไหนไปพ้นนะครับ เพราะเราก็เข้าใจเมื่อเราวิ่งกับบริษัทบริษัทอยู่เขาก็ไม่มีลูกค้าเขาก็ไม่มีอะไรใจเราเงินให้เราเราก็เข้าใจตรงนี้แต่ว่าพวกฐานมาช่วยตรงจุดหรือยัง เมื่อผลกระทบเกี่ยวกับรถ พอผมทุกตรงนั้นผมเลยเลือกพูดให้ฟัง ทำให้คุณมีอำนาจแต่คุณใช้อำนาจ ไม่เป็นนะครับ หรืออำนาจมีไว้เซ็นเช็คเซ็นเวลาพวกคอร์รัปชัน พวกโกงกินเด็ดทันรู้ว่าเซ็นไปแล้วพวกมันกินสันก็ยังไงเซ็นต่างเข้าประเทศไทยต่างภาษี ผมไม่จ่ายภาษี พวกภาษีสรรพากรมาถึงหน้าบ้าน แต่ตอนนี้ผลกระทบโดยตรง ผมเป็นคนไทย ผลกระทบเป็นคนไทย ทำไมพวกฐานไม่ออกมาช่วยแก้ไขให้ตรงประเด็นนะครับ เรื่องโควิดเรื่องปัญหาป้องกันตรงนั้นก็แก้ไขไปแต่ปัญหาการผลกระทบอีกด้านหนึ่งคือการเหมือนการจ่ายอะครับฐานต้องออกคนเดียวของต้องออกมาครับ ประกาศไปดีครับว่าหยุดไป6 เดือนไม่ต้องผ่อนดอกเบี้ยไม่ต้องดอกเบี้ยไม่ต้องต้นไม่ต้องผ่อน หยุดไปเลย เพราะอันนี้มันเป็นวิกฤตการณ์ที่ว่าใหญ่ที่สุดแต่ว่าผมเกิดมานะครับ ทำไมไม่มาแก้ให้ตรงจุดครับ บอกไฟแนนซ์ตกไฟแนนซ์ไปเลยว่า หยุดผ่อนชำระไม่ว่าดอกเบี้ยอะไรก็ตามหยุดไปก่อนครับ พวกที่มีกับผลกระทบโดยตรงนะครับ อีกเรื่องนึงครับ เงินตุกเตผมโตขึ้นมาผมเห็นมาตลอดว่ามีการคอร์รัปชันจับนักการเมืองโกงกินเป็นหมื่นพันพันล้านแสนล้าน แต่ทำให้ฐานเหมือนโรงแรมเหมือนบริษัทที่มีลูกจ้างมี คนงาน ฐานไทยไม่มาช่วยครับไม่เอาตังค์ตรงนั้นมาช่วย สมมติว่าในปีนึง องค์กรนั้นจ่ายเงินไปให้พนักงานต่อปีปีละแสน ฐานก็คิดว่าปีนี้เอาปีนี้ที่ทุกวิกฤตตรงนี้ เส้นนึงทางรัฐบาลเรือองค์กรอะไรออกมาช่วยทัก7 แสนที่เหลือ3 แสนไม่ใช่สมมติว่าแสนนึง70,000รัฐบาลออกให้อีก30,000ทางบริษัทเรือโรงแรมเรืออะไรก็ตาม ออกมาช่วย ดีก็ปล่อยให้ เพื่อนคนไทย รวมชาติที่ว่าเราชาติไทยคนไทยที่ไม่ทิ้งกันณวันนี้แล้วครับพวกเราพวกฐานต้องออกมาครับ ที่โกงกินกันแล้วโกงไปเท่าใดครับ มันสมควรเลยครับมันต้องออกมาช่วย หรือว่าฐานทำกันไม่เป็นหรือว่า ปั่นปลื้อครับฐานไปเดนู้ ปีโจ้สปอตไลท์ แท็กไปห้าเสียโป้เขาข้อลานแกให้ช่องลาน นั่นคนไม่ใหญ่เล่นการเมืองไม่ใหญ่ว่างผลประโยชน์ตอบแทนอะไรจากอะไรก็ตามครับ นั่นเป็นเรื่องจริง ออกมาแล้วยังครับพวกฐานแก้ไขตรงจุดอะไรยัง แล้วฐานที่ปล่อยให้ พวกผมเกาะภูเก็ต ที่มีผลกระทบ โดยตรงตรงนี้ ต้องล้มละลาย ต้องเดินหน้าไม่ได้ เรือต้องตายให้พวกฐานเห็นก่อนครับ ฝากด้วยนะครับ ทุกฐานที่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ถ้าทำอะไรไม่ถูกนะครับเรื่องแก้ไขปัญหาไม่เป็น ติดต่อผมมาครับ เดี๋ยวผมแก้ไขให้เลยว่าทำปันปลือ เงินของคนไทยที่เก็บภาษีไปเงินอะไรก็ตามที่ว่าได้เข้าไปอะครับ การคลังการอะไรก็ตามอะ ตอนนี้แหละครับที่ออกมาช่วยครับ เราเรียกว่าพวกผมคนภูเก็ตที่ทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไม่ใช่คนภูเก็ตคนทุกจังหวัดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยตรงนะครับ พวกผมยังเป็น ประชากรของพวกฐานไหมครับ ฝากด้วยนะครับ ที่ผมเดือนนะครับเพราะว่าไทยพาณิชย์โทรมาทางในหัวเช้าครับ ขอบคุณครับ เสียอารมณ์